สวัสดีครับ คลิปนี้ไพจะสอนวิธีการแต่งหน้า YouTube Channel ของเรานะครับ ขั้นแรกก็เปิดช่องของเพื่อนๆออกมาก่อนเลย จากนั้นกดที่ Customize Channel นะครับ ปุ่มสีฟ้าปุ่มแรกครับ กดเข้าไป แล้วก็รอแป๊บหนึ่งครับ จากนั้นจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้นะครับ เป็นหน้า Home นะครับ กดไปที่ Add Selection นะครับ ข้างล่างครับ แล้วก็เลือกว่าเราจะแต่งแบบไหนนะครับ อันนี้ผมแต่งแบบ Playlist เพราะว่าช่องผมมันเยอะมาก หัวข้อเยอะมากครับ อันนี้ก็เพิ่มโหมดวิดีโอเข้าไป เสร็จไปแล้วกดดันเลยครับ กดดัน แล้วก็เพิ่มครับ ไม่ยากครับ ถ้าเรามี playlist เยอะๆ แต่งเป็นหมวดหมู่ก็จะสวยงามครับ อันนี้วิดีโอไปแล้ว ใส่แต่งรูปภาพ อันนี้ก็ช่องผมจะหลากหลายหน่อย เพราะว่าผมสอนตัวแทน ต้องเยอะ <laughs> ต้องมีความรู้หลายอย่างเกี่ยวกับ IT ก็สอนกันไปครับ เรื่องพวกนี้เราเรียนกันได้ครับ ไม่ยากอยู่ที่ใจฮะ อันนี้อะไรนะ รูปภาพวิดีโอ เสร็จแล้วก็มาแต่งอะไรต่อ ทำ YouTube อันนี้ก็สอน YouTube ด้วยนะครับ แต่งช่อง YouTube Facebook ก็สอนนะครับ Facebook ก็สอน Facebook ก็สอน อันนี้ LINE ก็สอนด้วย สอนหมด ถ้าสดชื่น LINE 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 โอเค แต่งวิดีโอ รูป YouTube Facebook LINE Instagram เดี๋ยวเอาลงมาข้างล่างก่อน นี่ครับ สามารถเลื่อนขยับช่องได้ครับ แต่งให้สวยงามครับ เวลาคนมาดูช่องเราก็หน้าแรกเลย เปิดเลื่อนให้สุด แล้วก็เลือกต่อครับ Single Playlist แล้วก็เลือกไปครับ Instagram Line Tool พวกเครื่องมือต่างๆครับ เดี๋ยวก็ว่าจะหาแล้วมาใส่เรื่อยๆครับ เดี๋ยวนี้ ความรู้ทางด้านไอทีต้องรู้ครับ แม่ค้าอย่ารู้แค่ขายอย่างเดียวครับ รู้ยอด รู้เรทไม่ได้แล้วครับ เดี๋ยวนี้ต้องรู้ให้ครบครับ จากนั้นหมดแล้ว เหลืออันสุดท้ายครับ The icon ไว้ข้างล่าง โอเค ช่องก็จะสวยงามครับ มีช่อง Popular Upload ก็คือคนมาดูคลิปไหนเยอะสุด ก็จะอยู่ข้างบนนะครับ ก็ไล่กันไป โอเค จากนั้นไปแต่งอะไรต่อ ก็ดูที่ playlist นะครับ นี่ครับ ถ้าเราจัดหมวดหมู่วิดีโอแบบเป็นบทเป็นบทก็จะสวยงามครับ เวลาเราเลือกใช้ให้คนรู้จักหรือว่าจะสอนทีมงาน หรือว่าจะให้ผู้เข้าชม ก็จะเลือกได้อย่างง่ายดายและสะดวกสบายครับ โอเค มาดูที่ About กัน ตรงนี้ไว้ใส่ข้อมูลติดต่อแล้วก็แนะนำช่องครับเป็น description ส่วนข้างล่างก็สามารถเพิ่มอีเมลได้นะครับ อีเมลของช่องเรานะครับ ใส่เข้าไป ข้างล่างก็สอนไปแล้วจากคลิปที่แล้วครับ ใส่ลิงก์เชื่อมต่อกับพวก Facebook Line Instagram แล้วก็ขายของตามว่ากันไปครับ <laughs> โอเค ก็กดที่ Home ครับ ก็ดูสวยงามขึ้นกว่าเก่าเยอะเลยครับ โอเคครับ ก็จบการนำเสนอคลิปเพียงเท่านี้ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ ถ้าจะตามคลิปใหม่ๆก็กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ